เราเกิดมาทำไม สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หนูอยากชวนพี่ๆ ลุงป้าน้าอามานั่งคิดกันดูว่าเราเกิดมาทำไม บางคนอาจตอบว่าก็เกิดมาเพื่อมีความสุขไง บางคนว่าเกิดมาใช้กรรม หรือบางคนอาจพูดว่าก็ไม่รู้เหมือนกัน เกิดมาก็แค่ใช้ชีวิตไปวันๆ แต่พระพุทธเจ้าท่านบอกไว้ว่า เราทุกคนเกิดมาเพราะทุกข์ยังมีอยู่ และเราต้องเรียนรู้ที่จะพ้นจากทุกข์นั่นเองค่ะ หนูจะเล่าให้ฟังแบบง่ายๆนะคะ ด้วยหลักธรรมที่เรียกว่าอริยสัจสี่ ฟังแล้วเข้าใจแน่นอนค่ะ หนึ่ง ทุกข์ความจริงข้อแรก ทุกข์คืออะไร ทุกข์ไม่ใช่แค่เวลาร้องไห้นะคะ แต่รวมถึงการแก่ การเจ็บ การตาย ความผิดหวัง ความไม่สมหวัง การผัดพราก เช่น อยากได้ของเล่นแล้วไม่ได้ก็ทุกข์ อยากให้ใครรักแล้วเขาไม่รักก็ทุกข์ แค่มีอยากแล้วไม่ได้สมใจก็เป็นทุกข์แล้วค่ะ เอาแบบง่ายๆก็คือ แค่เรามีกาย มีใจ นี่แหละค่ะ คือทุกข์ ไม่ว่าอะไรเกิดกับกายกับใจเราเป็นทุกข์หมดเลยค่ะ แล้วเราจะไม่ทุกข์ได้ยังไงล่ะ ง่ายมากเลยค่ะ ก็แค่ยอมรับมันค่ะ ยอมรับว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดกับเรากำหนดรู้ไปเลยค่ะว่านี่ทุกข์ เมื่อเรากำหนดรู้ว่ามันคือทุกข์เหตุแห่งทุกข์ก็จะไม่เกิด แค่นี้เองง่ายไหมคะ สอง สมุทัย เหตุแห่งทุกข์ แล้วทุกข์เกิดจากอะไร พระพุทธเจ้าบอกว่ามันเกิดจากตัณหาค่ะ ตัณหาคือความอยากที่ไม่รู้จักพอ อยากมีอยากได้ อยากเป็น อยากให้เป็นอย่างใจ เช่น อยากให้ทุกอย่างเป็นอย่างใจหนูตลอดเวลา พอไม่ได้ หนูก็จะงอน จะร้องไห้ นั่นแหละ สมุทัยทำงานแล้วค่ะ แต่อย่างที่หนูบอกไปใช่ไหมคะ พอเรากำหนดรู้ว่านี่ทุกข์ไอ้ความอยากให้ มันหายไป ก็จะไม่เกิดใช่ไหมคะ เพราะเรารู้และยอมรับแล้วว่ากายกับใจ เรานี่คือทุกข์ ไม่ว่าอะไรมาเกิดกับมัน มันก็เป็นทุกข์ทั้งนั้นเลย ก็แค่ยอมรับมันว่ามันคือทุกข์ มันถูกแล้วที่ต้องทุกข์ก็ตัวเรา คือทุกข์อะนะ จะให้มันสุขก็แปลกอะ แค่นี้เองค่ะ แค่ยอมรับว่ากายกับใจ เราเป็นทุกข์ มันถูกแล้วที่มันทุกข์ ค่ะ ง่ายไหมคะ อะไรที่เรายอมรับมัน มันก็จะไม่ทุกข์ค่ะ สาม นิโรธ ความดับทุกข์ ทุกข์ดับได้ไหม คำตอบคือได้ค่ะ ถ้าเราเข้าใจว่าทุกสิ่งไม่แน่นอน ทุกอย่างเปลี่ยนแปลง เราก็จะวางใจลงได้ ไม่ยึด ไม่เอาทุกอย่างมาใส่ใจ พอใจวางได้ ทุกข์ก็หายไปเอง เหมือนเราถือหินก้อนหนักไว้ พอปล่อย มันก็เบาทันทีเลยค่ะ เหมือนที่หนูบอกไปตอนต้นใช่ไหมคะ เมื่อเรายอมรับทุกข์เราก็ไม่มีทุกข์แล้วค่ะ นี่คือนิโรธค่ะ คือความดับไปแห่งทุกข์ค่ะ คือเราแค่เห็นว่าทุกข์มันดับไปแล้ว แค่นี้เองค่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดกับกายกับใจเรา เราก็บอกเลยค่ะว่า นี่ทุกข์และยอมรับว่ามันต้องเป็นทุกข์น่ะถูกแล้ว เพราะมีกายมีใจนี่ไง มันจึงทุกข์ ไม่ต้องไปปฏิเสธมันค่ะ ยอมรับว่าถูกแล้ว ต้องทุกข์ เมื่อเรายอมรับ เราไม่ปฏิเสธ เราก็ไม่ทุกข์แล้ว แต่ถ้ายังทุกข์อยู่ก็แค่เห็นอาการมันค่ะ เห็นว่าอ๋อ นี่ทุกข์มันแสดงอยู่นะ เดี๋ยวมันก็ดับไปเองแหละ เราไม่ไปทำอะไรกับมันค่ะ พอมันคลายลง และหายไป นี่แหละค่ะ เรียกว่านิโรธค่ะ คือทุกข์ดับไปแล้ว ไม่มีทุกข์ใหม่ สืบต่อไปค่ะ สี่มรรคทางแห่งการดับทุกข์ แล้วจะดับทุกข์ยังไง ก็ที่หนูเล่ามาทั้งหมด นี่เรียกว่ามรรคค่ะ คือวิธีดับทุกข์ค่ะ ให้เราทำแบบนี้บ่อยๆ ทุกครั้งที่มีทุกข์เกิดกับเราค่ะ เมื่อเราทำบ่อยๆ มากเข้า เดี๋ยวเราก็จะเป็นอิสระจากทุกข์เองค่ะ คือพูดง่ายๆว่า พอข้างในเรารู้ว่านี่ทุกข์ บ่อยๆ และยอมรับมันเรื่อยๆ แบบนี้ เดี๋ยวมันก็จะไม่ทุกข์อีกค่ะ พระอาจารย์ท่านเคยสอนว่า เราไม่ได้เกิดมาเพื่อสะสมสิ่งของ แต่เกิดมาเพื่อเรียนรู้ทุกข์ เพื่อพ้นทุกข์ค่ะ ถ้าเราไม่เรียนรู้ฝึกฝนที่จะรู้ทุกข์ เราก็จะต้องมาเกิด มาแก่ มาเจ็บ มาพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักอีก มาตายอีก ไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ บทสรุปจากหนู หนูว่าเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้และยอมรับทุกข์ค่ะ เรียนรู้ความจริงของชีวิตว่ากายกับใจคือทุกข์ แน่ๆ ไม่เป็นอย่างอื่น และเรียนรู้ที่จะออกจากทุกข์ โดยเมื่อทุกข์เกิดก็ยอมรับว่านี่ทุกข์ มันเกิดเป็นธรรมดา มันต้องทุกข์ถูกแล้ว ยอมรับมันแบบนี้ตรงๆเลยค่ะ เรามีโอกาสทุกวันที่จะฝึกใจ ไม่ต้องรอให้แก่ก่อน ไม่ต้องรอให้เจอเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่ เริ่มจากวันนี้เลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังหนูนะคะ ขอให้ทุกท่านพบความสุขที่แท้จริงจากภายในใจค่ะ สาธุ